เช็กดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันพุธที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์วันจันทร์ เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไป ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันศุกร์ที่ 9 มกราคม 2569 มีเลขมงคลดังนี้ 42871สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงการงานช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ย้ายงาน เปลี่ยนงาน ย้ายบ้าน หรือย้ายเพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ การงานช่วงนี้โดดเด่น โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทาง งานออนไลน์สำหรับในด้านของการเงินยังหมุนไปได้ เงินส่วนใหญ่จะใช้ไปกับในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเอง คนในบ้านหรือคนใกล้ตัวสำหรับในด้านของความรักหลายๆคู่นะคะช่วงนี้ลงทุนทำอะไรร่วมกัน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ผลกำไร คนโสดมีพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเข้ามาในช่วงนี้ อาจจะมาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำปรึกษากันไปปรึกษากันมาจนกลายเป็นความรักหรือความถูกใจ แต่ช่วงนี้ก็ต้องดูกันไปก่อนนะคะสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคของคนวันอาทิตย์ ช่วงนี้ถ้ามีใครเจ็บป่วยไม่สบาย หรือเสียชีวิตนะคะอายุของเขาเลขรถเข็นศพหรือเลขฝาโลง หรือสีตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 14308ท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้ท่านใดที่ว่างงานหรือตกงานอยู่ มีเกณฑ์จะได้งานดีๆทำหรืองานที่คุณสมัครเอาไว้นะมีเกณฑ์นัดให้คุณไปสัมภาษณ์ หรือไปตกลงเพื่อที่จะเข้าทำงาน ตกลงเรื่องรายได้ ตกลงเรื่องวันเวลานะที่จะเข้าไปทำงาน ส่วนคนทำงานประจำช่วงนี้มีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นสำคัญสำคัญ งานชิ้นใหญ่ๆ คุณได้แสดงฝีมือ การเงินยังหมุนไปได้ แต่ไม่เหมาะให้ใครยืมเงินในช่วงนี้จะได้คืนยาก ระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเงินเงินทองทองนะคะสำหรับความรักคนมีคู่นะช่วงนี้รักใคร่กันดี แต่ก็มีปัญหากันบ้าง ก็เคลียร์กันได้ ส่วนคนโสดพบเนื้อคู่พบคนถูกใจ หรือถ้ามีคนคุยมาก่อนหน้านี้ มีโอกาสเปลี่ยนสถานะจากคนคุยมาเป็นคนรัก หรืออาจจะตกลงใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงนี้สำหรับในด้านการเสี่ยงโชค ช่วงนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา2ตัวท้าย3ตัวท้ายจำนวนเงินที่ชำระหรือเลขที่บิล เป็นสื่อให้กับคนวันจันทร์สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์12086 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังหากคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นการถูกใส่ร้ายแทงข้างหลังถูกทรยศถูกใส่ร้ายป้ายสีงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ถูกขัดแข้งขัดขาต้องระมัดระวังเวลาจะทำงานร่วมกับใครขอให้ใจเย็นๆอย่าไปมีเรื่องมีราวหรืออย่าใช้อารมณ์สำหรับในด้านของการเงินงดให้ใครยืมเงินจะได้คืนยากหรือจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเงินเงินทองทองนัดไม่เป็นนัดถูกเบี้ยวถูกโกงหรือลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับการเงินในช่วงนี้ระวังถูกหลอกสำหรับในเรื่องของความรักคนมีคู่อยู่ไกลกันระวังรักแทรกรักซ้อนมือที่3หรือการนอกใจส่วนคนโสดช่วงนี้ยังไม่เจอคนจริงจังไม่เจอคนจริงใจระวังโดนหลอกหลอกให้รักหลอกให้เสียเงินสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคช่วงนี้คนวันอังคารถ้ามีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหูหรือเลขจากคนพิการเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร21587ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะช่วงนี้ดวงการงานโดดเด่นโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นสำคัญสำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาให้การสนับสนุนด้านการเงินยังหมุนไปได้มีเงินเข้ามาหลายๆทางมีเงินก้อนใหญ่มีเงินตกเบิกมีเงินค่านายหน้าเข้ามาในช่วงนี้หากมีปัญหาด้านการเงินปรึกษาผู้ใหญ่คุณจะได้รับความช่วยเหลือในด้านของความรักมีโอกาสได้ต้อนรับสมาชิกใหม่สำหรับคนมีคู่ไม่ว่าจะเป็นลูกคนใหม่หรือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่สำหรับคนโสดพบรักจากแดนไกลหรือระหว่างการเดินทางส่วนในด้านของการเสี่ยงโชคท่านใดที่มีลูกหลานเด็กเล็กๆอายุ2ขวบ3ขวบกำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือให้เขาหยิบเลขให้คุณจะมีโชคกับเด็กนะคะสำหรับเลขมงคลคนวันพุธกลางวัน19438ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนท่านใดที่ว่างงานหรือตกงานหากเพิ่งออกจากงานมาบริษัทที่คุณเพิ่งออกเขาอาจจะเรียกคุณไปตกลงกันใหม่นะคะหรือไปคุยกันใหม่ในกรณีที่คุณออกมาแล้วไม่มีปัญหาส่วนคนทำงานประจำช่วงนี้งานยังคงไปได้เรื่อยๆมีโอกาสได้ทำงานชิ้นสำคัญสำคัญหรือถูกมอบหมายให้ไปงานสัมมนาหรือโรงเรียนวิชาคอร์สสั้นๆแล้วนำกลับมาใช้กับงานที่ทำในด้านการเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนเงินตกเบิกเงินเก่าเงินเก็บเงินที่เคยคุยกันไว้หรือเงินมรดกในด้านของความรักคนมีคู่ช่วงนี้ห่างไกลไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันต่างคนต่างทำงานหรืออาจจะเป็นเพราะงานช่วงนี้งานเยอะเลยไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันส่วนคนโสดพบเนื้อคู่คนรักเก่ากลับมา สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคช่วงนี้คนวันพุธกลางคืนถ้าไปโรงพยาบาลนะคะหรือพาใครไปโรงพยาบาลเลขบัตรคิวรอหมอหรือรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารช่วงนี้ก็เลขบัตรคิวธนาคารนะคะเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน 92087ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดใช้อารมณ์ในการทำงานระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นของทีมงานนะอาจจะไม่ตรงกันกับคุณจะระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่จนถึงขั้นอาจจะต้องออกจากงานช่วงนี้ต้องระงับอารมณ์ระวังเรื่องคำพูดสำหรับในด้านการเงินมีดวงเสียเงินแบบปัจจุบันทันด่วนซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมโทรศัพท์มือถือหรือซ่อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมาหากินหรือมีใครเจ็บป่วยแบบกระทันหันในบ้านสำหรับในด้านของความรักกับคนรักช่วงนี้คุยกันได้ 2-3 คำก็ทะเลาะกันมีเรื่องหงุดหงิดมีเรื่องอารมณ์เสียอาจจะเป็นในเรื่องของการไม่มีเวลาให้แก่กันหรือเรื่องเงินเงินทองทองที่เคลียร์กันไม่ลงตัวสำหรับคนโสดช่วงนี้รักใครก็เจอแต่คนไม่จริงจังไม่จริงใจหวังหาผลประโยชน์กับคุณสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคช่วงนี้ถ้าซ่อมรถก็ทะเบียนรถที่ซ่อมหรือถ้าซ่อมโทรศัพท์ก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณกำลังซ่อมเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส16598ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะดวงการงานช่วงนี้ยังคงไปได้เรื่อยๆหากมีปัญหาปรึกษาผู้ใหญ่คนว่างงานจะได้งานจากการแนะนำหรือชักชวนจากเพื่อนฝูงหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือพูดง่ายๆเลยว่าถ้าคุณว่างงานตกงานเข้าหาผู้ใหญ่จะได้งานทำการเงินมีหมุนเข้ามาหลายๆทางทั้งงานประจำทั้งงานเสริมยังหมุนเงินไปได้หากติดขัดปรึกษาผู้ใหญ่คุณจะรับความช่วยเหลือสำหรับในด้านของความรักคนมีคู่ช่วงนี้รักใคร่กันดีคุณกับคนรักมีเกณฑ์จะลงทุนหรือทำอะไรร่วมกันในช่วงนี้สำหรับคนโสดโสดสนิทยังไม่มีใครอาจจะมีคนแนะนำคนดีๆเข้ามาลองศึกษานิสัยใจคอกันหรือพูดคุยกันทำความรู้จักกันสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคท่านใดที่ดูแลคุณแม่อายุของแม่วันที่เกิดของแม่เป็นสื่อหรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์17362สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะการงานช่วงนี้ค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยหรือภาระเยอะคุณอาจต้องทำงานแทนผู้อื่นคนในแผนกคนในทีมอาจจะป่วยหรือไม่สบายงานส่วนหนึ่งคุณอาจต้องรับผิดชอบแทนคนว่างงานสมัครงานจะได้งานคนค้าขายช่วงนี้ค้าขายดีกำไรดีนะคะในด้านการเงินยังหมุนไปได้หากมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองมีภาระหนี้สินยังหามาได้ยังจ่ายได้ยังเคลียร์ได้สำหรับในเรื่องของความรักคนมีคู่ช่วงนี้พูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันอาจจะเป็นเพราะมีเรื่องหนักใจมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับงานภาระเยอะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันสำหรับคนโสดอยู่โสดไปก่อนค่ะช่วงนี้ สนใจเรื่องงานสนใจเรื่องการทำมาหากินดีกว่านะมีคนเข้ามาก็จริงแต่ยังไม่ใช่คนที่ใช่ของคุณ ส่วนในด้านของการเสี่ยงโชค ท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วมันแสนรู้ให้มันคาบเลขหรือเขี่ยเลขก็ได้ หรือ4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงาน เป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์68192ในด้านการเสี่ยงโชคหมอไก่ขอแนะนำให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด หรือเลขเด่นประจำวัน หรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย มีเลขมงคลในนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจ และขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปัง ขอให้เฮง ขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ